และเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับกรมประมงก็สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์หอยพิมพ์ได้สำเร็จนะครับจนสามารถได้ลูกหอยพิมพ์มา 50,000 ตัว แล้วก็ทำการปล่อยในวันที่ 5 ธันวาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับหอยพิมพ์เป็นหอยทะเลสองฝาที่พบแถบชายฝั่งทะเลนะครับที่มีพื้นเป็นโคลนหรือว่าโคลนปนทรายเป็นหอยที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจแพร่กระจายในเขตร้อนแถบอินโดแปซิฟิกจนถึงตอนเหนือของควีนสแลนด์นะครับ ประเทศไทยจะพบหอยพิมพ์อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ลงไปจนถึงสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะที่จังหวัดสมุทรสาครครับมีการจับหอยพิมพ์ในธรรมชาติมาบริโภค จนหอยพิมพ์ตามธรรมชาตินั้นลดน้อยลงมาก กรมประมงก็เลยทดลองขยายพันธุ์นะครับหอยพิมพ์สำเร็จช่วงต้นปีที่ผ่านมา และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2555 นี้นะครับ กรมประมงก็ได้นำลูกหอยพิมพ์ที่ได้จากการเพาะขยายพันธุ์จำนวน 50,000 ตัว ไปปล่อยในทะเลจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นการฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งในธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ยั่งยืนต่อไปนะครับ